หนุ่มนะคะ Men's Health Thailand เรายังมีศิลปินที่มา โชว์ความเป็นกันเหล่านี้จอดยอด
นะครับมาในแบบชุดทำงานนะครับ
จากเรื่องดวงใจพิจุตรนะคะ เด็ดปีกนางฟ้าและเด็ดปีกแมงเม่าด้วยนะคะ
ครับผมมีการแก้โดยผู้จัดด้วยนะครับ
อันนี้ไหม พอสลานพอสลาน
ครับผมทำงานให้หนึ่งคน มีการแปะมาให้ดูเลยนะครับใครก็ตามนะครับ ชุดทำงาน ถัดมาด้วยชุดเดินป่าครับ
I love you นะ
ทางนี้น่าจะเป็นชุดกีฬานะครับ กล้ามนี่อย่างแน่นเลยนะฮะ
แขนใหญ่มากนะคะนี่จะไม่แซวอะไรมากนะคะกลัวเขาต่อยเอานะคะที่จะขอโทษจริงๆนะคะ จ้า
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดคนนี้ครับนัทศักดาทร
แล้วก็ อ๋อ
ต้องบอกว่ากล้ามแน่นมากครับเมื่อกี้แอบเห็นถอดเสื้อด้วย
พี่นานะ
สักหน่อยไหมครับโอ้โห
ไม่เอาอ๋อ
ตายหมดตายหมด
กลัวที่ไหนนะคะสนยุงสนยุงเห็นสนยุงไม่ควรยอมค่ะ
ถอดสู้ครับถอดสู้
จุดนี้แล้ว สนยุงไม่ควรยอมนะคะ อ้า
อ่าถอดสู้ถอดสู้
ว กลัวที่ไหนนะคะ
ถอดครับสักหน่อยไหมฮะ
ค่ะหมอกล้องก็ มา
ไอ้ยา แน่นไม่แพ้กันนะครับ
นะคะ
อันนี้มีการเชียร์พิเศษด้วยนะฮะ โอ้โหพี่นัทเดินผ่านหน้าผมนี่อายอ่ะ ดูความแน่นนะฮะ
ทางนัทศักดาทรควรจะมีความเกรงใจ เพื่อนร่วมวงการแล้วก็ Men's Health Challenge ของเราเท่าไหร่แน่ด้วยนะคะ
ครับผม เดินดูครับ
อันนี้ถือว่านัทศักดาทรนั้นทำตัวให้เหมาะสมจริงๆนะคะ
นัททิวก็มานะครับ เสียงเรียกร้องว่าถอดไหมถอดไหม ผมมีไอด้วย เอ๊ะเอ๊ะคนหลัง
แล้วนะคะเดินมาเดินแบบในชุดนอนนะคะคุณเหมและอาม่าของนางนะคะ
ครับผม
อาจุมาซึ่งตายไปแล้วของนางนะคะ
โอ้โห
ก็จิควรจะถอดเสื้อกับเขาด้วยนะคะ
ถอดเลยถอดเลย
ก็จิมันต้องไม่ลืมนะคะชาติกำเนิดมันก็เป็นผู้ชายนะคะ
โอ้โห คุณนิวส์นะครับโอ้โห
นี่
ถอดแบบชุดนอน
นะคะนี่
โอ้โห นี่แล้วจะโอ้โหเขาจะไม่ไปด้วยแล้วอะ
นะคะตอนนี้นะคะเหมก็ได้พาอาม่าของนางเดินไปสู่สะพานของยายเมิ่งนะคะ คุณในวงศกรค่ะ
ครับ มีคนถามพี่กัสว่าท้องตะคริวขึ้นหรือยังครับ ไร้ซึ่งไขมันนะฮะ
ทางพี่ไก่วรยุทธ์บอกว่าหมอกล้องถอดเสื้อค่ะ
ครับผม ขอว่าแค่แบบ
จุดนี้เพื่อละครเรื่องใหม่ของท่าน
เอาแค่แพมๆขึ้นมาก็ได้ครับ พี่กัจจิเดินอย่างมีความสุขมากนะครับ
ก่อนกูรู้ว่าหน้ามึงต้านลมมากแต่มึงเดินเร็วกว่านี้หน่อยค่ะ แล้วบอกว่า เมื่อกันไก่ตัดให้มันมารับลมกับป้ายตรงสนามเทนนิสก็ได้
โอ้โห
บนเสื้อของมึงไม่ควรเขียนว่านิวยอร์กควรเขียนว่าเบจิงค่ะ เหอเผยก็ได้ค่ะ
โอ้โห และนี่นะครับคือแฟชั่นโชว์นะฮะชุดพิเศษเลยนะครับจากไทเกอร์บราวน์ครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ
เรามีนะคะนอกจากหนุ่มๆของเราเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะคุณก็จีเจริญไทยนะคะซึ่งรับหน้าที่กวนยาหม่องด้วยตนเองนะคะต่อจากนี้นางก็จะไปปั้นยาลูกกรของนางนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณหนุ่มๆนะคะที่มาเดินแฟชั่นโชว์จากไทเกอร์บาร์มนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ตอนนี้ และเรายังมีแฟชั่นโชว์อีกหนึ่งเซตนะคะซึ่งแฟชั่นโชว์เซตนี้นะคะได้รับความ ขอบคุณอย่างยิ่งยวดนะคะจากเทียนเฟอเรเต้ วิทยาเชิญค่ะ
ครับชุดที่สองนะครับ